โอ้ โหพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่ด้วยเอาไง มือบ่ไหวเด้นี่พี่น้องเอ้ย ได้ตัวเดียวรุดมือนี่บ่ สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายสู้ขู่สุคนครับ บรรยากาศทงไฮทงนาพี่น้อง มื้อนี้มายามตรงพี่น้อง กับลุงวาง มานมามานมาลุ้นกันเด้อพี่น้องฝนตกเมื่อคืนนี่ ไปลุ้นกันพี่น้อง ขึ้นทางไปยามมอง คือบ่ น้ำซ้อพี่น้อง
นี่ก็ปลาซิวปลาขาวอ่ะคันแดดออกลงแล้วนี่
แม่นบ่มื้อนี้บ่แดดบ่แน่ใจว่าสิได้เด้อพี่น้อง โอ้ยคันแดดออกนี่คักแล้วนี่ปลาละซ้อเบิดนี่มันนี่ ปลา
โอ้นี่อยู่ที่อยู่
กัน
ที่อยู่ตรง ส่งไปได้
ตกตรงพี่น้อง
เสียงดินอยู่
ขออนุญาตจับกล้องพี่กล้องตกลุกน้ำบ่ไหวเด้พี่น้องเอ้ยมือกัน จูบ มันมัน
มันหมานเด้อ
มันพี่น้องมันมัน
มันหมานเด้ออัน เฮ็ดให้ตากล้องเพิ่นเด้อ
โอ้
โอ้
คือบ่คือบ่ โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ยตัวใหญ่เด้อเอาไง โอ้มานอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ใกล้ชิดใกล้ชิดพี่น้อง ใกล้ชิดใกล้ชิด
ลงมานั่งเลย
ปลาคอใหญ่ติ่นตรงเนาเนาอยู่พี่น้อง ปลาที่ตัว มัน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  ปลาใหญ่เด่น เออได้การเด้อพี่น้องเอ้ย แต่อยู่ได้กินอยู่หรอวะนี่แม่
มันมีตัวเดียวบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
เราทางมันมีตัวเดียวโอ้ตัวได้การต้มเลยพี่น้องเอ้ยแล้วแรงแล้วมั้ง เอาลงน้ำอีกแล้วเถอะ เอาลงน้ำด้วยจังหน่อยดูดิ้นดู
เดี๋ยว
แต่มันกันตัวใหญ่กว่าพี่น้องโอ้ได้การนะพี่น้องโอ้ ตัวเป็นโลบันนี้พี่น้องนี่ลงตรง ปลาตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่พี่น้องโซ่บ่ได้ย่านตกน้ำ โอ้ขอทาอยู่พี่น้องคนนะโอ้ ปลาอยู่ได้พี่น้องเลย
โอ้ตัวอยู่ดอก
ปลาบ่ลงไปได้แต่ว่าได้ ปลาคอใหญ่อยู่พี่น้อง อันแดดพี่น้องแดดอันนี้มันบ่แดด โอ้ตัวใหญ่อยู่พี่น้องตัวใหญ่อยู่
3-4 โมงมายามไหม
โอ้ได้การเลยได้การเลย อย่ามองรอบแรกพี่น้องโอ้ยามตุ้มรอบแรก <laughs> เดี๋ยวมาได้แดดสิมายามอีกพี่น้อง หันบ่ลืมสิมาถ่ายตอนแดดป่ามันสิลงตอนแดดอันนี้มันฝนตกมันครึ้มอยู่ จะเต้นตรงออกมาได้ปลาคอใหญ่นี่
ได้กินย้อนมันเนาะอันผู้ไทยคลิป
สุดยอดเลยพี่น้องไอ้ตัวนี้ โอ้
โอ้หันมันแดดนี่
ย ยังดีแน่เขาเป็นบ่
โล่งดิ
มุมกบ พี่น้องมื้อนี้บ่หมานไปได้พี่น้องมันบ่แดดเนาะพี่ป่าเลยบ่ลงตรงพี่น้องมันก็ได้ปลาคอใหญ่ตัวนึงอยู่ดอกพี่น้องกับปลาซิวน้อย มื้อได้แดดนี่โอ้ยเอาสอบมาใส่ว่าซั่นเพิ่นว่า ครับพี่น้อง เพิ่นน่ะลูกดักลูกดักหัวปลาคอนี่พี่น้องมันธรรมดา
โอ้ โอ้ให้เบิ่งบ่ได้มันสิ
โซ่บ่ได้โซ่เด้พี่น้อง
เฮีย
รูดมาขอสมน้ำหน้าตากล้องนี่ ไปเลยหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ขอท่าขอท่า ขอท่าขอท่า โอ้เสียดายมันบ่แดดเนาะลุงหวาง แต่มันแดดได้การเลยนี่โอ้เดือดลมโอ้
โอ้
เสียที่บ่แดด
ย เดี๋ยวมันก็แดดมันสิแดดมื้อนี้แหละ กำลังลงมา
ว่าจะไปซื้อมองอยู่นี่ก็ได้ ซื้อมองมาใส่พอได้ ได้การพี่น้องได้การ อึ๊บ เอ้ยขอทาอยู่พี่น้อง มองผลงานการแสดงครับโอ้ได้ปลาซิวหน่อยๆต่อปลาคอบักใหญ่เลยพี่น้องพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง โซ่ให้มึง
แล้วมันแดดกันที่ เลื่อนมาไทยแบบมัน
เมื่อได้แดดเนาะ ขอทายไว้พี่น้อง โอ้หมดแต่ทาได้นี่หลุดมือบ่ไหวได้นี่พี่น้องเอ้ย ได้ตัวเดียวหลุดมือนี่ว่าเป็นทาได้นี่ กำไว้กันพี่น้อง นี่ครับ เมื่อได้แดดปลามันสิมาซ้ออยู่ตรงนี้พี่น้องนี่ มื่อนี้มันบ่แดดพี่น้อง ปลาขอเขาเจ้า เอาเขาเจ้าใส่หยังกุ้งบ่นั่น กุ้งไผ บ่แต่เมื่อวานนี่บ่
บ่ถือหรอก
บ่
มันถ้าลักษณะนี้มันบ่ถือ
ครับสำหรับยามตรงพี่น้องหมานปลาคออยู่มื้อนี้ ปลาบ่ลงพี่น้องปลามันยังบ่แดด เดี๋ยวมื้อได้แดดสิ พาพี่พาน้องมาเมืองป่าลงตรงพี่น้องโอ้สุดยอดเด้พี่น้องป่าลงตรง แต่ว่ามื้อนี้บ่แดดเนาะมีปลาคอใหญ่ตัวหนึงมาให้ นะครับมาเข้าตรงให้อยู่แล้วก็ปลาซิวหน่อย มื้อใดแดดแดดแอมแซมน่ะแดดปลาสิลงดีเดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้สำหรับคลิป ยามตรงตอนนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใดแดดสิบ่ลืมมาถ่ายตอนปลาลงตรงครับเพิ่นใส่เสื้อละสอบเป็นปลาแดด ปลาลงตรงยามมันแดดอ่อนๆเพิ่นว่า มื้อนี้ปลาบ่ลงเพราะว่ามันบ่มีแดด นะครับเพิ่นเอาสอบมาใส่พุ่นนี่ครับมื้อใดมันแดดๆสำหรับคลิปนี้อยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับกินข้าวแซ่บนอนหลับสุขภาพแข็งแรงสู้ผู้สู้คนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง ครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ถ่ายวิวกัน วิวตรงพี่น้อง วิวนา กลับบ้านแล้วได้ปลาคอใหญ่กลับบ้านแล้ว บ้านแล้วปลาคอใหญ่แล้ว โอเค